เดี๋ยวมันต้องทำหน้าปกใหม่
YouTube มีปัญหาเวลาขึ้นแล้วมันชอบไม่มีหน้าปก
ค่ะ มันเด้งออกทุกเครื่องเลย
เด้งออก
ค่ะค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่องน้องพารวยนิวพาโชคนะคะ วันนี้
อะไร
แต่ชุดใดกันพี่น้อง มันเด้งออก ค่ะวันนี้มาตามเป็นลกแมวให้โชคนะคะท่านผู้ชมให้โชคมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมให้ เป็นของพี่เจ้าของบ้านนะคะ แต่ว่าคุณพี่ก็ หยิบจับไว้ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม ไว้ได้สดได้ปะนี่
ไม่ได้
ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาบ่
มันเด้งออกบ่
เด้งออกเครื่องนี้ ค่ะวันนี้มาตามเป็นลูกแมวให้โชคนะคะท่านผู้ชม ก็ คุณพี่เจ้าของรถลกแมวนะคะ ก็ได้โชคได้ลาภเป็นประจำนะคะ แต่ว่าคุณพี่หยิบจับไว้ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชม ก็ เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เป็นลกแมวให้โชคนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่ได้ ลูกแมวมานะคะ ก็มีโชคมีลาภแล้วก็เรื่องการงานก็ดีขึ้นนะคะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ
นะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนๆทางช่อง
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณพี่จะเริ่มทำพิธีขอให้สดๆเลยนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าเครื่องไม่ดีภาพไม่ชัดยังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็จะมาตามแนวทางนะครับของคุณพี่เนาะจะมาขอโชคขอลาภ
วันนี้คุณพี่จะขอโชคขอลาภให้เราต่อทันทีนะคะท่านผู้ชมเป็นทำพิธีขอกับลกแมวนะคะ
แมวกลางวันแสกๆเลยนะครับผมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม
นี่มันไลฟ์สดไม่ได้ ไลฟ์สดไม่ได้
ไม่ได้สักช่องเลย
สองช่อง
ไม่ได้
ห้องต่อได้บ้าง
ไม่เป็นอะไร
ไม่รู้หรือเราต้องอัปเดตเครื่อง ถ่ายคลิปเอาก็ได้ไป ก็คลื่นก็ไม่ค่อยดีนะคะท่านผู้ชม ก็ถ่ายทอดสดไปด้วยเด้งออกไปด้วยนะคะ ก็ไม่ YouTube เป็นอะไรนะคะ
การใช้งาน ได้ปะ
ฝาก FC นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องแทนน้องพารวยนะครับน้องเฟซพารวยครับผมแล้วกดติดตามเฟซบุ๊กนะครับแทนน้องนะครับแล้วก็มาขายรถด้วยนะครับผม
ถ่ายคลิปเอาดีกว่า ถ่ายคลิปเอา ค่ะภาพเสียงก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม ก็จะอะไรบ้าง
นั่น
ก่อนที่ถ่ายคลิปเอา
แต่คลิปนี้ ไม่เป็นไร
ปิดก็ได้แม่
นี่เอาหันไปทางแม่ไง
อันนี้เป็นการ เราจุดธูป16 ดอกเราไปปักกลางแจ้ง
จุดธูป16ดอกนะครับ ปักขอเจ้าที่
ขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม
ปักกลางแจ้ง ค่ะ
ก็คือเป็นครั้งแรกนะครับผมที่ทางช่องได้มาถ่ายทำนะครับผมก็ให้นะครับน้อง กับแม่ของ น้องที่นั่งอยู่ด้านหน้านี้นะครับผมเป็นคนทำพิธีขอนะครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ
เริ่ม แบบพับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปาริตวานะเมตังสเมตตาปะทัน ตา อภิคิต จิตตาปริตังพนัน ตุ สะเคกาเมจรุเปสิริสิขรตเตจันตริเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตารุวะนะคหะเนเคหะ วัดกุมหิเขเต กุมาจยันตุ เทวาจระทระวิสเม ยักขะคันทคนาคา ติจันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนการโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนการโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนการโรอายัมภทันตา
ต่อไปเป็นการจุดธูปนะครับ ขอตัวเลขนะครับ บทสวดด้วย ลูกชายนะครับ
ครับ FC ถามว่าทำไมน้องเก่งจัง อืม
น้องมีความสามารถในการสวดนะครับ
น้องน้องชอบถือศีลทุกวันพระด้วยค่ะ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ค่ะในช่วงเข้าพรรษาแล้วก็เวลาปิดเทอมเขาก็จะชอบไปทางนี้ก็คือไปบวชภาคฤดูร้อนค่ะบวชเณร
อ๋อครับครับครับ
อยู่กับวัดประจำเลยนะครับ
อืมครับ
ตอนนี้เรามารอลุ้นเลขธูปกันนะครับ รอเลขแม่นะครับก็จะ
เรารอดูเลขธูป
ทำนะครับ
เราจุดธูปเสร็จนะครับแต่เราจะสัมภาษณ์ครับว่า
เลขธูป
ได้รกแมวมายังไง
ระหว่างเรารอเลขธูปนะครับ เราก็จะคุยกับน้องไปเรื่อยๆนะครับผม
ได้มานานหรือยัง
วันนี้เรามากันหลายช่องนะครับ ช่องนี้พารวยนะครับ น้องพารวย น้องพาโชคนะครับ แล้วก็โควิดสีกระสังนะครับ เกษตร ปลอดสารพิษพารวยนะครับผมแล้วก็ชัยนรงค์พารวยนะครับน้องเฟสพารวยนะครับ ตอนนี้
อ๋อก็คือว่าในลักษณะในการขอของพี่นี่จุดธูปขออย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมก็คือขออนุญาตถามพี่หน่อยครับที่มาที่ไปพี่ได้มายังไงครับรกแมวที่ได้มาที่ว่าได้โชคได้ลาภเป็นประจำเนี่ยครับ
ก็คือน้องสีเงินที่ว่าเขามาอยู่ด้วยแล้วพอเวลาเขาคลอดเขาท้องเราก็จะบอกเขาก่อนว่า แม่ขอลูกนะ
ครับ
ถ้าไม่ขอเขาคือเขาจะไปคลอดที่อื่น
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
ใช่แต่พอถ้าเขาให้พอเราขอเขาไว้ปุ๊บ
ถ้าไม่ได้ขอไว้เนี่ยเขาจะไปคลอดที่อื่นนะครับ
เขาก็พอเขาใกล้คลอดเขาก็มาเดินพันแข้งพันขาแล้วก็มาบอกเขามาจะร้องเขาจะมาร้องเมียวเมียวบอกว่าอาจจะคลอดแล้วแล้วทีนี้ก็เขาก็จะให้พาไปคลอด
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วพอปกติถ้าแบบแมวที่ไม่ให้นะพอคลอดปุ๊บเขาก็จะกินรกเลยแต่อันนี้เขาก็จะพอคลอดเสร็จเขาก็จะปล่อยให้เราเอาก่อน ค่ะให้ตัดเอา
อืมครับผม
ก็คุณพี่ก็เลยได้มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอาพูดง่ายๆว่า
อ๋อ
แมวตั้งใจจะให้คุณพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถ้าแบบว่าเราไม่ขอไว้เขาก็ไปคลอดที่อื่นเลยเขาจะไม่มาร้องบอก
อืม อืมครับ ครับแต่ว่าก็เห็นพูดกันมาหลายคนนะครับว่าอันรกแมวนี่เป็นของที่หายาก เอาง่ายๆว่าเป็นของดีอย่างงี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าโรคแมวเนี่ย คือแบบว่าไม่ต้องปลุกเสกไม่อะไรเลยเพราะว่าเขาจะมีพุทธคุณในตัวอยู่แล้ว
มีพุทธคุณในตัวอ่า
ค่ะ
อืมครับ
ก็เหมือนพวกงากำจัดพวกอะไรพวกนี้เขาจะมีพุทธคุณในตัว
อ่า
ครับ
ได้มานานหรือยังครับลูกแมว
อันตัวนี้ได้มาไม่นานค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะที่กำลังบูชานะคะได้มาไม่นาน
เพิ่งได้มาใช่ไหมครับ
อืมครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
เป็นคอกแรกเลยใช่ไหมครับ
อืมก็
อืมเคยข้อก่อนก็ได้แต่ว่า
อ๋อได้มาสองครั้ง
อันนี้ได้อันนี้ข้อหลังข้อล่าสุดเอา
คอกหลัง
ครับ
มาทำ
อ๋อแสดงว่าแมวตัวนี้ให้มาตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะเขาให้ตลอดถ้าบอกเขาว่าขอไว้อะเขาก็จะให้
อืม ค่ะ
อืมครับ
แต่ถ้าไม่บอกเขาก็ไม่ให้เขาก็ไปคลอดที่อื่น
ครับ ครับ อืมแล้วอันท้ายคลิปนี่ขออนุญาตถ่ายให้ท่านผู้ชมดูได้ไหมครับรกแมว
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืมครับๆอืม
ได้
นี่นะครับท่านผู้ชมบางท่านไม่รู้นะครับว่ารกแมวนะครับถ้าแมวให้นะครับ
รกแมวเป็นยังไงนะครับแต่เราจะพากันไปดูนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ
อาจจะเป็นของคนสิทธิ์นะครับหรือว่า
ครับ
หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผม
ของ มีค่านะครับ
ครับก็ส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยเห็นใช่ไหมพี่
ที่คนเขานับถือนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนน้อยเนาะที่จะเคยเห็นหรือว่าเคยมียืมหรือว่ามีอย่างงี้ใช่ไหมครับ อืม
ส่วนมากเขาคลอดเสร็จเขาก็จะกินทันทีเลยเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะคลอดปุ๊บก็จะกินปั๊บเลย
ค่ะเนาะอืม ค่ะ
ครับ เห็นเขาว่าอืม
อันนี้ได้มาสองครั้งเลยนะ
บูชาต่อเนี่ยได้หลักหมื่นหลักแสนเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
เห็นที่เขาพูดกันบูชา
ค่ะก็จะมี ถ้าใครบูชาไปแล้วก็ไป คือแบบว่าเวลาบูชาเขาก็จะใช้ธูปใช้เทียนแล้วก็ใช้นมแล้วก็เอาข้าวคลุกปลาทูให้เขากินค่ะ
อืมค่ะพี่
ครับ
ก็น้ำ
ข้าวคลุกปลาทูกับนมเนี่ยให้ทุกวันไหนครับ
มันแล้วแต่บางทีให้ทุกวันพระก็ได้หรือว่าทุกวันเกิดของเราก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
อืม
อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ยรู้ไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ
ครับ อืมครับ
แล้วได้โชคได้ลาภบ่อยไหมครับ
อ๋อก็ได้เกือบทุกงวดอะค่ะช่วงที่ได้มาคือแบบบูชาถ้าเราบูชาเราทำถูกต้อง
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
อืม
เราให้เขา
เราเลี้ยงเราดูเขาเนาะครับ
เราเลี้ยงเขาให้กินอิ่มเขาก็ตอบแทนเรามาเหมือนกัน
อืม
ครับผม
เขาก็ให้เรา
ครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนมากที่ได้ตัวเลขมานี่ได้มาแบบไหนคะคุณพี่
ได้มาก็คือจุดธูปเอานี่แหละค่ะบางท
อ๋อ
ี
อ๋อครับ
จุดธูปปุ๊บบางทีก็อาจจะเป็นมีฝันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ฝันบ้างนิมิตบ้างเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม แต่ว่าเลขธูปนี่คือส่วนมากจะเข้าตลอดใช่ไหม
อืม
ครับ
คะพี่
ค่ะ
ครับ
เข้า
อ๋อ
งวดที่แล้วก็เข้านะครับใช่ไหมครับผม
ค่ะงวดที่แล้วก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ๋อครับ
ได้
แต่ว่าคุณพี่นี่หยิบจับไว้ไม่เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อื
<chuckles>
มครับ ก็ตั้งแต่ที่คุณพี่ได้น้องแมวหรือว่าได้ลูกแมวมาเนี่ยก็คือมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็มีแต่เรื่องดี
อืมครับไม่ใช่ว่าจะถูกแค่แนวทางถูกแค่เลขอย่างเดียวอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ๆค่ะ ก็คือแบบว่า ทำอะไรก็แบบอันนี้แบบเขาเอาไว้ค้าขายด้วยอะไรด้วยค่ะ
อ๋
ค่ะ
อืม
ถ้าแบบแต่ว่าพี่ไม่ได้ค้าขาย
อ อ๋อครับ อื ก็คือว่าเป็นของดีที่ว่าใครๆก็อยากจะได้อยากจะมีอย่างงี้
ค่ะแล้วก็เป็นแบบพวกเมตตามหานิยมด้วยอะไร
อืมเกี่ยว
อืม
ด้วย
กับค้าขาย
ครับ
เกี่ยวค้าขาย
เนาะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าไม่จำเป็นต้องไปปลุกเสกหรือว่าไปทำอะไรให้มันยุ่งยาก
ไม่จำเป็นเลยค่ะ
อืมครับผม วันนี้คุณพี่ก็ให้น้องเป็นคนทำพิธีอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะให้น้อง
อืม
อ๋อปกติทำนี่ก็ให้น้องเป็นคน
ก็ให้น้อง ชุมนุมเทวดาให้
ค่ะ
อ๋อให้น้องชุมนุมเทวดาให้
ค่ะบางทีก็ชุมนุมเทวดาเองแต่ว่าส่วนมากจะให้น้องช่วย
อืมครับ
ทำ
อ๋ออันน้องนี่เป็นลูกชายของคุณพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นลูกชาย
อืมคือว่าน้องนี่ก็เป็นคนแบบธรรมะธัมโมชอบเข้าวัด
ใช่ค่ะชอบเข้าวัดชอบถือศีลตอนเย็นก็ชอบสวดมนต์กับยายชอบสวดมนต์
อืม อืมครับครับ
ค่ะ
น้องเก่งจังเลยเนาะ ขนาดแอดมินยังทำไม่เป็นเลยนะครับ
อืม
<chuckles> ค่ะ
แอดมินยังชุมนุมเทวดาไม่เป็นเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ แม่ก็ยังไม่เก่งเลยแม่ยังต้องดูหนังสือแต่ลูกก็จำได้
นะครับ อืมครับเสียงดีด้วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ระหว่างรอเลขนะครับ
ครับ
เราสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆก่อน
อืม ครับ อืมก็คืออันขอครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่เท่าไรแล้วครับที่พี่ได้มาขอ
อืม ก็ช่วงนี้อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นครั้งที่5แล้วค่ะ
ครับผม อ๋
อืม
อ๋อครั้งที่5 นะคะ
อครั้งที่ 5
แสดงว่าเข้ามา 4งวดแล้วใช่ไหมครับ
ได้มาห้าครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะครับท่านผู้ชม
อืม อืมครับครั้งที่5อ๋อแสดงว่าหลังจากที่ได้มานี่พี่ก็เอาง่ายๆว่าถูกมาเรื่อยๆแต่ว่าก็
ค่ะถูกมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ เล่นไม่ได้แบบเยอะอะไรเงี้ย
อืม ครับผม
ค่ะ
นิดๆหน่
ก็เล็กๆ
<chuckles>
อยๆ
น้อยๆอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
พอได้ค่าปลาทูของแม่เขานะคะเนาะ
เขาได้ปลาค่าปลาทูของเขาของ
ครับ
ค่ะ
ตัวเขาด้วยและของแม่เขาด้วย
อ๋อค่ะ
อืมครับ
แม่เขาก็ยังมานอนเฝ้าอยู่
อ๋อครับ อืมครับ ก็
แม่
วันนี้ก็
แม่นะครับที่ได้ให้รบเนี่ยอยู่แถวนี้นะครับ
เนี่ย
ให้จับให้ดูนะครับ
อืมครับ
นี่
แม่เขาก็มานอนด้วย
อ
เห็นไหมครับ
อ๋
ื
อืม
ม
อ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่เขาชื่อสีเงินค่ะ
สีเงิน
สีเงิน
นะครับนี่
อ๋ออันนี้คือแม่เขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่คือแม่เขานะครับ
อืมครับ
แม่เขาก็มาเฝ้ารกนะครับ
อืมค้ำๆคูณๆเด้อลูก
อันนี้ ลกน้อง ลกเนี่ยอันนี้น้องชื่อน้องมีตังนะคะ
น้องมี
อุ๊ยชื่อเดียวกันเลย
อ๋อน้องมีตังค์
อ่า
อืม
ค่ะ
<chuckles>
น้องมีตังค์ชื่อเดียวกัน
อ่า
<chuckles>
ค่ะ
อ่า
เป็นตา
ชื่อเดียวกันกับ
บ่ดื้อแท้จ้ะ
เอองวดก่อนก็น้องมีตังค์37เหมือนกันนะพี่น้องมีตังค์นี่
ค่ะ
<chuckles>
น้องมีตังชื่อเดียวกันกับแอดมินน้องนะครับ
<laughs> แต่อันนี้ได้สองได้ 62
โอ้
โอ้
งวดที่แล้ว
ตัวนี้เหรอ
62
อืม
คะ
เนี่ยค่ะ
นี่ตัวนี้อ๋อรกเออ
อ๋อตรงนี้เลขธูปใช่ไหมคะ
เลขถูก
อืม
อืมครับ 62
ตอนนี้เห็น62แล้วนะครับ
น้องมีตัง
ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่งวดที่แล้ว
ว่าที่แล้วอันนี้เห็นอะไรยัง
งวดที่แล้ว
อันนี้7ค่ะ
อันนี้7 แล้วนะครับอ๋อเห็น 7
7 มาแล้ว 7
อืมครับ
แล้ว
8แต่ไม่รู้อีกตัวหนึ่ง อันที่สองนี่ 8
ตอนนี้เห็น 7กับ 8 แล้วนะครับจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
อืมครับก็
ตอนนี้ก็เห็นแล้วนะครับ2ตัวนะครับ 7กับ8นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
ครับ ก็คือหลังจากที่
แล้วมันจะไอ้นี่ไหมถ้าเราจับ
เดี๋ยวเอา
ไม่ต้อง
เดี๋ยวมันจะร่วงเนาะ
ไม่เอาไว้งั้น
ไว้งั้นแหละ
เดี๋ยวมันจะร่วง
ก็ได้ครับ อืม ก็คือว่า พอพี่ขออันนี้จุดธูปขอแบบนี้ปั๊บพอตกดึกมานี่พี่จะไปฝันอีกใช่ไหมครับ
ค่ะบางงวดก็ฝันบางงวดก็ไม่ฝันค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
อืม
บางทีก็ฝันบางทีก็ไม่ฝัน
ส่วนมากได้เป็นสามตัวหรือสองตัวครับ
ก็สองตัวละค่ะส่วนมากจะเข้าแต่สามตัวในบางก็ยากอยู่ค่ะ
อืมครับ ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ส่วนมากถ้าเลขธูปไม่มาส่วนมากจะเป็นฝันเพิ่มเติมใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
อ๋อ แต่ว่างวดที่แล้วนี่จุดได้เลขธูป62ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ก็คือลกแมว อันใหม่นี้ได้มา4 งวดแล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นครั้งที่5ที่คุณพี่ขอพิธีแบบนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับก็คือว่าอันในลักษณะที่คุณพี่ฝันนี่ฝันแบบลักษณะไหนครับพี่
ก็ฝันว่าบางทีมีคนเอาเงินมาให้เท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อครับๆๆก็คือว่าหลังจากที่ขอโชคจากรกน้องแมวแล้วก็ฝันดีอย่างงี้ใช่ไหมครับพี่
ค่ะฝันดี
อืมครับเหมือนแบบลัทธิแต่ละอาจารย์แต่ละท่านเนาะถ้าฝันว่าได้เกี่ยวข้าวหรือว่าฝันว่ามีคนเอาของมาให้ได้กินขนมนู่นนี่นั่นนี่
แล้วก็บางทีก็ฝันว่าได้กินผลไม้สุกเต็มบ้านอะไร
อ๋อ
อืม
เงี้ยค่ะ
ครับๆอืมเหตุผลที่ว่ามันเข้าเนี่ยมันเป็นเพราะแบบนี้ใช่ไหมพี่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมครับแต่ว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณพี่ก็เป็นแนวทางให้นะครับผมเนาะ
ค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็ได้คุณน้องกับคุณพี่นะครับผม ได้นำแนวทางนะครับผมมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับผมเนาะ อืม ครับ ก็คือตอนนี้ก็รอเลขธูปใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
อืมแต่ละครั้งในการขอก็คือว่าต้องพี่เอาเลขธูปเป็นหลักอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับ งวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะพี่เนาะว่าจะถูกหรือจะผิดใช่ไหมครับก็คือว่าไม่มีใครรู้ว่าแนวทางนี้มันจะออกตัวไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณพี่ก็ทำตามที่คุณพี่เคยทำอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับ เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางก็มีถูกมีผิดเนาะตัวเลขไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เดี๋ยวในระหว่างรอเลขธูปก็เดี๋ยวจะสอบถามนะครับผมแนวทางของคุณพี่ก็คือว่าพิธีในการขอเนี่ยพี่มีอะไรในการทำพิธีบ้างครับวันนี้ครับ
ก็จะมี ตั้งเงินค่าครูให้เขา
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีดอกไม้ดอกดาวเรือง
ครับ
มีน้ำ หนึ่งแก้ว
ครับ
มีข้าวคลุกปลาทู
อื
แล้วก็มีนมแก้วหนึ่ง
มครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ธูปหนึ่งต้องใช้หนึ่งดอก เทียนหนึ่งดอกค่ะ
อ๋อครับอ๋อคือว่าธูปนี่ต้อง1ดอก
ค่ะแค่หนึ่งดอกก็พอ
อืมคล้ายๆกับอันนี้ใช่ไหมครับไหว้คนที่เสียชีวิตแล้วงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อืมครับ ธูป1ดอกเทียน1ดอก อืมครับ
ค่าครู
ก็สมมุติว่าถ้าเราถูกแนวทางของน้องแมวที่ให้มาอย่างนี้คุณพี่จะเลี้ยงในลักษณะไหนคะพี่
99บาท
ก็เลี้ยงปกติเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
มีนมมีข้าวคลุกปลาทูอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ มีปลาทูมีนมจืดนะครับ
อืม
ค่าครู99บาท
ก็คือพี่ก็จะเลี้ยงทุกๆวันพระอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็เรื่อง น้ำ
ทุกวันพระหรือไม่ก็วันเกิดของตัวเองเนี่ยค่ะ
ธูปดอกหนึ่งเทียนดอกหนึ่งนะครับ
ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงทุกวันพระ
อืม
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เป็นวันสำคัญอย่างวันเกิดวันพระ
ค่ะ
วันพระใหญ่ๆอย่างงี้ใช่ไหมครับอืมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ได้ทำพิธีรีตองอะไรเยอะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ต้องอะไรเยอะเลยค่ะ
อ๋อก็คือจุดธูปอย่างเดียวเขาก็ให้เลยเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
ค่ะ
อืมครับก็คือกล่าวสักเคชุมนุมเทวดาอย่างงี้เนาะ
ค่ะ
นะครับทุกครั้งในการทำพิธีนี่พี่ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับ ถือว่าดีอยู่นะครับผมเนาะไม่มีใครที่ว่าจะได้มาง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
เป็นรกน้องแมวนะครับผมถือว่าเป็นของที่หายากมาก
ค่ะ
นะครับวันนั้นไปเจอกับ FC ท่านหนึ่งเนาะบอกว่ามีรกน้องแมวก็ขอบูชาหลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้ถือว่า ของหายากนะครับผม
ใช่
ถือว่าพี่โชคดีมากนะครับผมที่ได้มาเป็นเจ้าของงี้เนาะครับเพราะแมวก็แมวคุณพี่ก็ถือว่าดีนะครับผมเนาะเพราะว่าน้อยมากเลยที่ว่า แมวนี้จะให้โชคจะให้รกน้องแมว
แล้วตัวนี้เขาจะกัดหนูเก่งด้วยตัวนี้เขาจะกัดหนู
อ๋อครับ
อ๋อ
เก่ง
ครับ
ค่ะ
เก่งมาก
อืมครับ
บานมากภาษาบ้านนอกกับแมวพรานมากเลย
ครับครับ
ตัวนี้ แบบเหมือนอย่าง
อืม
ถ้าเห็นจิ้งจกมองจิ้งจกปุ๊บจิ้งจกหยุด แล้วก็กัดได้เลยอ่ะ
อ๋อครับ
ตัวนี้น่ะ
ครับครับ อืม
FC ฝากถามครับว่าตัวสุดท้ายมาหรือยังครับ
เริ่มมาแล้วค่ะ
อาเริ่ม
น่าจะเป็นเลขสามมั้ง
อ๋อเลข 3
อืม
ไม่สามก็สองอ่ะเดี๋ยวต้องดู
โอ้ยังไม่เก็บ
เห็น
รอแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
แค่
นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
สวย
ก็คืออัน
ตรงกับบ้านเลขที่นี้แน่เลย
อ๋อตรงกับบ้าน
บ้านเลขที่นี้ก็83
อ๋อ
83
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สามตัวเลยครับ
อืมครับ
ค่ะ783
ครับ
อืม783
783นะครับเห็นเลขแล้วนะครับ
เนี่ยค่ะ
อืม7
ถ่ายดูได้นะ
ครับ783โอ้78เลขตรงใจแอดมินพอดีเลย
ค่ะ
อืม
อืมครับ
เดี๋ยวจะแปลกันนะ
อืม ก็คืออันที่คุณพี่ได้มาอันนี้เป็นรอบที่เท่าไรแล้วครับที่เขาให้รก
นี่รอบที่ห้าค่ะ
ไอ้รกแมวครับพี่
ค่ะเนี่ยค่ะรอบที่ห้า
อ๋อครับ อืมครับเนาะ ก็ ครับเสนอไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะ ก็คือว่า คุณพี่ก็เป็นแนวทางให้นะครับผมเนาะ ที่ได้โชคได้ลาภก็อย่าลืมคุณพี่นะครับผมเนาะ
ค่ะค่าปลาทูเนาะ <chuckles> ค่าปลาทูของแม่น้องนะคะแล้วก็ของน้องแมวนะคะ
ค่าปลาทูนะครับผมเนาะ อืม ครับ
ของรกแมวนะคะ
ครับ อืมครับก็คือว่าพอน้องแมวให้ถูกรางวัลอย่างงี้พี่ก็เลี้ยงให้แกตลอดงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับ วันนี้ก็มาบรรยากาศไลฟ์สดนะครับก็คือว่าทางช่องนี้ก็ได้มาถ่ายทำนะครับผมแล้วก็ขอแนวทางคุณพี่นะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับผม โอ้ใครเห็นรกน้องแมวคนนั้นมีดวงสุดๆแอดมินเห็นแล้วเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับท่านผู้ชมอันนี้ครั้งแรกเลยนะครับที่เคยเห็นเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเราที่ว่าพอเราได้มาปุ๊บเราก็จะเอาไปคลุกกับ ไอ้ ขมิ้นผงขมิ้น
อ๋
อ๋อครับ
ก่อนเพราะว่าป้องกันไม่ให้มดไม่ให้อะไรมันปะมันมากัด
อ
ค่ะแล้วก็คลุกแป้งด้วยให้เขานะคะ
อ๋อครับ ครับอันขออนุญาต
ขอดูด้วย
อืม
เดี๋ยวขอดูทีละกล้องนะครับผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเนาะมือสั่นเลยนะครับ <laughs> มือสั่นนะครับผม ไหนนี่ ท่านผู้ชมนะครับผม FC เมื่อกี้ FC คอมเมนต์มาบอกใครเห็นรกแมวถือว่าเป็นคนดวงดีสุดๆนี่นะครับผมรกแมวเนาะ FC ท่านไหนไม่เคยเห็นก็ดูในกล้องนะครับผมเนาะ ในทางเพจเนาะ ครับ ให้พี่ประวิตรก่อน
น้องมีตัง นางแนมเลขถูกอยู่นะคะ
อันรกแมวของคุณพี่ชื่อน้องมีตังนะครับชื่อตรง
นี่นะ
ไม่ใช่แม่เขาชื่อน้องมี
นี่นะครับรกแมว
อันนี้
ตัง
นะครับ
แม่เขาชื่อสีเงินค่ะ
อ๋อสี
แม่ชื่อสีเงิน
แม่ชื่อ
เงิน
อ๋อ
สีเงิน
ค่ะแต่ว่า
รกแมว
ใครที่ได้เห็นเนี่ยถือว่าเป็นผลดวงดี
ลุกมีตัง
เลขธูปได้นะครับ 783นะครับสวยมากนะครับผม
สุดๆนะครับเนี่ยเราได้ดวงดีด้วยกันนะครับเนี่ยใครที่เข้ามาได้รับชมนะครับ
หวยรกแมวนะครับผม เข้าทุกงวดนะครับ
ครับ รกแมวชื่อเหมือนกันกับน้องมีตังที่ว่าเจ๊น้องเลี้ยงอยู่เลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ได้ให้ดูทีละกล้องเนาะ
ครับ
เผื่อ FC ท่านไหนไม่เคยเห็นเนาะ
เราให้ดูโลกแมวนะครับผม
ก็เป็นบุญตานะครับผมที่ได้เห็น ที่แอดมินได้มาเห็นวันนี้เนาะถือว่าเป็นบุญตาเป็นดวงงวดนี้
มีขมิ้นด้วยนะครับผม
ถูก3ตัวแน่ๆนะครับท่านผู้ชม
ก็เป็นของที่ค่อนข้างหายากนะคะเพราะว่า
หายากนะครับผม
ตามธรรมชาติของแมวถ้าคลอดลูกปุ๊บเขาจะกินรกทันทีนะคะ
ครับ
เขาจะห่วงมาก
ครับเขาจะห่วงมากเลยนะครับท่านผู้ชม
แต่คุณพี่ใช้วิธีที่ว่าขอไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แสดงว่าแมวคุณพี่นี่เชื่องเนาะค่ะเนาะ <laughs> หูจักความนะคะ
ก็คือว่าถ้าไม่ได้มาผสมกับขมิ้นนี่มันจะน้องแมวนี่จะเป็นสีอะไรครับพี่
ก็จะเป็นสีดำๆเหรอคะ
อ๋ออันนี้เหตุ
เป็นสีดำ
ผลที่ว่าเป็นสีเหลืองๆนี่ก็คือว่าผสมกับขมิ้นมา
ผสมกับขมิ้น
เอาคลุกผงขมิ้นไว้
ครับผม
อืม
ครับ
นี่นะครับตัวเลขขึ้นจอให้ดูแล้วนะครับ783นะครับ
ขอบคุณครับพี่ ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนะครับผม
แล้วเราก็ตากแดดไว้ด้วย
ได้เลขอะไรคะได้783ค่ะเป็นเลขทูบนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณพี่เคยขอเป็นเลขทูบก็เข้ามาตลอดนะคะท่านผู้ชม เลขทูบ783นะคะ
ที่บ้าน อ๋ออันถามว่า เขามีวิธีขอแบบไหนมั่งครับคุณพี่ขอน้องแมวเนี่ยครับ
ขอเหรอคะ
ครับ
เออ มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าที่ทางนี้ขอไว้ก็คือบอกกับแม่แมวเขาไว้ไงคะ
อืม
อ๋อ
บอกกับเจ้า บอกกับแม่เขาไว้ว่า
ครับ
สีเงินแม่ขอนะ ขอลกนะรอบนี้
อืม ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าพอถ้าขอไว้ปุ๊บพ่อเคยขอไว้ตั้งแต่คอกแรกเลย
ครับ
เขาก็ให้เขาก็พอใกล้จะคลอดปุ๊บเขาก็จะร้องบอกร้องวนไปอยู่นั่นแหละร้องแมว
อืม
แล้ว พอเวลาคลอดมาปุ๊บเขาก็จะไม่กินเขาก็จะปล่อยให้เราเอา
ครับๆอืมครับ
ค่ะ
อืมแล้วอันพิธีในการขอโชคลาภนี่พี่จะขอแต่ในลักษณะนี้แบบเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืมครับก็คือว่าเน้นแบบจุดธูปขอเป็นหลักอย่างงี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาไป ให้ร่างทรงก็ได้แต่ว่าเราไม่ ได้ทำแบบนั้น
ค่ะเพราะว่าขอแบบนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
อืมครับ ครับอืม FC ท่านนี้บอกว่าอันเอาไปให้พระ ไปลงเอาไปแบบทำพิธีปลุกเสกแล้วก็เอาไปเลี่ยมกรอบอย่างเงี้ยครับ
อ๋อถ้าไปเลี่ยมกรอบก็ได้แต่ว่าอันนี้เรายังไม่ได้ไปเลี่ยมกรอบเราใส่กระปุกไว้
อืม
ค่ะ <chuckles>
อ๋ออันนี้ก็เพิ่งได้มาอย่างงี้ใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
อืมแต่ส่วน
ตัวยังไม่แห้งเท่าไหร่
ครับๆอ๋อแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเอาไป
อืม
ทำพิธีแล้วก็เอาไปเลี่ยมกรอบ
ค่ะแต่บางคนเขาก็จะเอาไปปลุกเสกอยู่ค่ะแต่ว่าอันนี้เราเชื่อว่าเป็นพุทธคุณอยู่แล้วเราเลยไม่ต้องไปปลุกเสก
อืม ครับๆก็คือว่าเป็นของดีอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่อืม
ค่ะใช่ค่ะก็เหมือนพวกงากำจักอะไรพวกนี้น่ะ
ครับ
กอกหมูป่าเขี้ยวหมูตันอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับๆอ๋อครับๆก็คือได้มาแล้วไม่ต้องไปทำพิธีรีตองอะไรให้วุ่นวายเลยใช่ไหมครับพี่
เขาจะมีพุทธคุณในตัวเลย ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือว่ามีดีอยู่แล้วในตัว
ใช่ค่ะ
อืมครับ โอเคเนาะอืม ปกตินี่พี่ขออย่างงี้แล้วพี่จะฝันเพิ่มเติมอีกไหมครับ
บางทีก็ฝันแบบฝันดีอย่างเงี้ย
อ๋อฝันดี
ก็จะฝันดี
ครับ เผื่อคุณพี่ฝันดียังไงอืม
ก็คือบางทีก็ฝันว่าได้กินผลไม้สุกหวานๆหรือไม่ก็ฝันว่ามีคนเอาตังค์มาให้อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับๆก็คือว่าแต่ละงวดนี้พี่จะขอแค่รอบเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อก็คือเลขจะมีแค่นี้3ตัว
ค่ะ
อืมหรือว่าพี่
เราก็รอเลขฝันอีกทีหนึ่ง
ครับหรือว่าพี่
ถ้าไม่ฝันก็เอาตามเลขนี้เลย
ครับหรือว่าพี่อาจจะมีเลขฝันเพิ่มอย่างงี้มีไหมครับผม
อ๋อ
ก็บางครั้งก็มี
อ๋อบางครั้งก็มีเนาะนะครับเผื่อว่าคุณพี่ฝันเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวจะได้นำแนวทางฝากFC
ค่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมทางช่องนะครับพี่เนาะเผื่อท่านผู้ชมก็ได้โชคได้ลาภนะครับผมเนาะไปก็ขอขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับผมที่ได้นำแนวทางนะครับผมมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็
ค่ะ
FC ทางช่องนะครับผมเนาะ ครับขอบคุณคุณพี่ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
ค่
นะครับผมครับ
ครับ
ะ
ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับผมไปดูเลขธูปนะครับผมที่คุณพี่แล้วก็คุณน้องเนี่ย ทำหน้าที่นะครับผมแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเนาะเป็นคนน้องเป็นคน ชุมนุมเทวดานะครับผมเก่งมากนะครับน้องเนาะนะครับแอดมินอายุขนาดนี้แล้วยังทำไม่เป็นเลยนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์นะครับอันนี้ก็เป็น นะครับผม
แมว
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ท่านผู้ชมเนาะ เมื่อกี้ก็
หันออกมาบ่หันมาตั้งนี่
หันได้ไหมไม่
ทำได้ไหม
หันเบาๆได้พี่
ค่ะ
กลัวมันจะนี้
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับเลขธูป
บ่ค่อยชัดปานใดเนาะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม ชัดไหมครับ
783เนาะ
นี่นะครับ783นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาเข้าไปดูทีละกล้องเนาะ นะครับผม เห็นตัวเลขแล้วนะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ783นะครับโอ้ย78ตรงใจแอดมินมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ783นะครับ 783
783
สวยสวยครับ 783
ค่ะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูตัวเลขที่แอดมินเขียนกว่านะคะท่านผู้ชมเลขธูป783นะคะ ก็แคปหน้าจอไว้นะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม783นะคะก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบไลฟ์สดนะคะ วันนี้ก็ขอลงไลฟ์สดไว้แต่เท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะคะสวัสดีค่ะ